เขตสุขภาพที่ 12 ดูแลสุขภาพประชากร ครอบคลุมพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ ประชากรรวมทั้งสิ้น 4,997,037 คน พุทธศักราช 2563 สถานการณ์แพร่ระบาดของโคโรนาไวรัส 2019 มีการระบาดอย่างรวดเร็ว ครอบคลุมทั่วทุกประเทศ สถานการณ์ดังกล่าวส่งผลกระทบต่อระบบสุขภาพของประเทศไทย โดยเฉพาะอำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นอำเภอชายแดนไทยมาเลเซีย ต้องรับมือกับนโยบายของประเทศมาเลเซีย ในการผลักดันประชากรแรงงานไทยให้กลับสู่ประเทศไทย เพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 การบริหารจัดการของทีมสาธารณสุขเพื่อลดความเสี่ยงต่อการระบาดและแพร่กระจายเชื้อโควิด-19 จึงต้องดำเนินการอย่างเข้มข้น ทั้งในส่วนของประชาชนที่กลับเข้าประเทศไทยอย่างถูกกฎหมาย และกลุ่มที่ลักลอบเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย ด้วยการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ การตรวจคัดกรอง การกักกันผู้ติดเชื้อและคนใกล้ชิด และการดูแลรักษาผู้ป่วย โดยความร่วมมือของบุคลากรสาธารณสุขเขต 12 และภาคีเครือข่าย จนสามารถผ่าวิกฤตดังกล่าวได้อย่างดี ส่งผลให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ ประเภทผลงานวิจัย เรื่อง การพัฒนารูปแบบ การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย เพื่อการเฝ้าระวังโรคโควิด-19 ประจำปีพุทธศักราช 2565 ด้วยความเสียสละ และการทำหน้าที่อย่างหนักของบุคลากรสาธารณสุข ในการบริหารจัดการและควบคุมโรคโควิด-19 รัฐบาลจึงมีนโยบายในการสร้างขวัญกำลังใจให้แก่บุคลากรสาธารณสุข โดยปรับเพิ่มการบรรจุข้าราชการใหม่ให้กับบุคลากรสายการแพทย์ และสนับสนุนการแพทย์ทั่วประเทศ โดยเขตสุขภาพที่ 12 ได้รับการจัดสรรบรรจุข้าราชการรวมทั้งสิ้น 2,264 ตำแหน่ง การพัฒนาและขับเคลื่อนนโยบาย 3 หมอ 3 มอบ ให้คนไทยทุกครอบครัวมีหมอประจำตัว 3 คน ช่วยให้ประชาชนเข้าถึงบริการ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ตัวอย่างจากเรื่องจริงของสักกริน ผู้ป่วยในพื้นที่อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา ที่ได้รับอุบัติเหตุทางสมอง และได้รับการดูแลจากโรงพยาบาลสู่ชุมชน จนสามารถฟื้นฟูสภาพ และกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ขอบคุณที่ให้ชีวิตใหม่กับลูกชายผมอีกครั้ง
ขอบคุณมากครับที่ทำให้ผมดีขึ้น
ผมคงเดินไม่ได้ถ้าหมอไม่เข้ามาช่วย
ขอบคุณมากเลยเราซึ้งใจจริงๆ
ถ้าไม่ได้หมอมาช่วย ผมคงไม่ได้ใช้ชีวิตปกติเหมือนคนอื่นครับ
ขอบคุณมากจริงๆครับ
ขอบคุณที่ไม่ทิ้งคนไข้อย่างพวกเรา
ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 กัญชา กัญชง ถูกประกาศยกเลิกให้ออกจากกลุ่มยาเสพติดให้โทษประเภท 5 และรัฐบาลมีนโยบายให้หน่วยบริการสาธารณสุขใช้กัญชาเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์ เขตสุขภาพที่ 12 จึงได้ดำเนินงานกัญชาทางการแพทย์ ขับเคลื่อนกระบวนการตั้งแต่ต้นน้ำ คือ ส่งเสริมการปลูกกัญชา และพัฒนาสถานที่ปลูก โดยสนับสนุนวิสาหกิจชุมชน และส่งเสริมให้เอกชนมีส่วนร่วมในการส่งเสริมเศรษฐกิจ และพัฒนาสายพันธุ์กัญชา ร่วมกับคณะทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตหาดใหญ่ กลางน้ำ มีการผลิตเวชภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของกัญชา ในตำรับยาการแพทย์แผนไทย และปลายน้ำ คือเปิดให้บริการคลินิกกัญชาทางการแพทย์ ครอบคลุมทุกโรงพยาบาล ผู้ป่วยคนเดียวกระเทือนทั้งบ้าน เพราะผู้ป่วยไตเรื้อรังจำเป็นต้องได้รับการฟอกไต และมีค่าใช้จ่ายในการรักษาสูง นโยบายสิทธิ์บัตรทองฟอกไตฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย จึงทำให้ผู้ป่วยโรคไตสามารถเข้าถึงบริการฟอกไตได้อย่างเท่าเทียม การพัฒนาระบบบริการฟอกไตในเขตสุขภาพที่ 12 มีความครอบคลุมทุกโรงพยาบาลจังหวัด และมีแผนขยายบริการสู่โรงพยาบาลชุมชน ให้สามารถดำเนินการตามนโยบายฟอกไตฟรีทุกอำเภอ โดยในปี 2566 จะเปิดบริการฟอกไตในโรงพยาบาลระดับ F1 จำนวน 13 แห่ง ปัจจุบันเปิดดำเนินการได้แล้ว 6 แห่ง และกำลังจะเปิดเพิ่มอีก 6 แห่ง นโยบายพัฒนาระบบรับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะ โดยเฉพาะการปลูกถ่ายไตและกระจกตา จะช่วยให้ผู้ป่วยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งในระดับประเทศสามารถพัฒนาการปลูกถ่ายไตจาก 200 กว่ารายมาเป็น 700 กว่ารายต่อปี ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา และมีผู้รอคอยการเปลี่ยนกระจกตานับ 20,000 ราย ในขณะที่รับบริจาคและเปลี่ยนได้เพียง 6,000 ราย โรงพยาบาลทุกแห่งจึงได้พัฒนาระบบรับบริจาคและปลูกถ่ายอวัยวะ โดยจัดตั้ง ศูนย์รับบริจาคดวงตาและอวัยวะ เพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะและดวงตา เขตสุขภาพที่ 12 คือ มีผลการดำเนินงาน เปิดศูนย์รับบริจาค และได้รับการบริจาคครอบคลุมทุกจังหวัด และมีโรงพยาบาลที่สามารถปลูกถ่ายอวัยวะ ตา ไต กระดูก ได้หนึ่งแห่ง ได้แก่โรงพยาบาลหาดใหญ่ ผู้ป่วยมะเร็งที่พบมากที่สุดในเขตสุขภาพที่ 12 ได้แก่ มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ และมะเร็งปากมดลูก ซึ่งต้องทำการรักษาด้วยการผ่าตัด การให้เคมีบำบัด และการฉายแสงรังสีรักษา ที่ผ่านมาพบว่า กรณีผู้ป่วยที่ต้องรักษาด้วยรังสีรักษา ต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพียงแห่งเดียวเท่านั้น ทำให้ระยะเวลาการรอคอยนาน เนื่องจากมีผู้ป่วยจำนวนมาก ในปี 2564 โรงพยาบาลหาดใหญ่นาหม่อม จังหวัดสงขลา โรงพยาบาลหาดใหญ่ และโรงพยาบาลนาหม่อม จังหวัดสงขลา จึงได้ทำความร่วมมือ พัฒนาบริการเปิดเป็นศูนย์รังสีรักษาแก่ผู้ป่วยมะเร็ง ใช้รูปแบบการบูรณาการร่วมกัน ระหว่างโรงพยาบาลศูนย์ และโรงพยาบาลชุมชน เพื่อให้บริการดูแลผู้ป่วยมะเร็งแบบครบวงจร โดยการผ่าตัดส่องกล้อง รักษาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ และส่งรังสีรักษาที่โรงพยาบาลนาหม่อม ลดความแออัดและลดระยะเวลารอคอย โดยมุ่งหวังให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างเท่าเทียม ครอบคลุม และบริการที่มีประสิทธิภาพ ปัจจุบันมีผู้รับบริการสะสม 785 ราย และมีแผนการเพิ่มเครื่องฉายรังสีรักษาอีกหนึ่งเครื่องในปี 2567 เขตสุขภาพที่ 12 มีพื้นที่ติดต่อทะเลทั้งสองฝั่งคือ ทะเลอันดามันและอ่าวไทย เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลที่รองรับนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก เกาะหลีเป๊ะ จังหวัดสตูล เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่ง ที่ต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทาง โดยสปีดโบ๊ท 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับสภาพคลื่นลมทางทะเล การพัฒนาศักยภาพโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะหลีเป๊ะ ซึ่งเป็นสถานบริการสาธารณสุขแห่งเดียวบนเกาะ ให้มีความพร้อมในการดูแลผู้ป่วย จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เขตสุขภาพที่ 12 จึงได้ดำเนินการจัดหาอุปกรณ์ เครื่องมือ เวชภัณฑ์ต่างๆ เช่น เครื่องเอ็กซเรย์ อุปกรณ์ เครื่องช่วยฟื้นคืนชีพบนเกาะให้มีความพร้อม จัดระบบแพทย์อาสาบนเกาะหลีเป๊ะ รอบละ 4 วัน มีแพทย์เข้าร่วมโครงการสะสม ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึง 31 ธันวาคม 2565 จำนวน 54 คน เพื่อให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะในกรณีเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุฉุกเฉินที่ต้องส่งต่อรักษาในโรงพยาบาล การดำเนินงานระบบลำเลียงทางอากาศ Sky Doctor โดยใช้เฮลิคอปเตอร์ จึงได้นำมาใช้สำหรับการเคลื่อนย้ายส่งต่อผู้ป่วย โดยได้รับการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์จากกองทัพบก และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ในจังหวัดปัตตานี และจังหวัดยะลา พร้อมทีมลำเลียงทางอากาศ สามารถส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉิน จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะหลีเป๊ะ มายังโรงพยาบาลสตูล หรือส่งต่อโรงพยาบาลหาดใหญ่ ปัจจุบันมีผู้ป่วยได้รับการส่งต่อรักษาโดย Sky Doctor จากในพื้นที่เขตสุขภาพที่ 12 แล้วทั้งสิ้น 10 ราย ซึ่งปลอดภัยและหายดีทั้งหมด ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง เป็นกลุ่มที่มีอาการเฉียบพลัน และต้องรับการรักษาโดยทันที เพื่อลดความพิการ ทั้งโดยวิธีการให้ยาละลายลิ่มเลือด และวิธี thrombectomy หรือการลากลิ่มเลือดออกจากบริเวณที่เกิดการอุดตัน โรงพยาบาลศูนย์หาดใหญ่จังหวัดสงขลา และโรงพยาบาลศูนย์ตรังจังหวัดตรัง ได้พัฒนาศักยภาพจนสามารถให้บริการ thrombectomy ได้ โดยโรงพยาบาลศูนย์ตรัง ให้บริการครอบคลุมถึงเขตสุขภาพที่ 11 ด้วย ในปีพุทธศักราช 2563 จนถึงปัจจุบัน โรงพยาบาลศูนย์ตรัง ให้บริการ thrombectomy ผลงาน 239 ราย ในปีพุทธศักราช 2564 จนถึงปัจจุบัน โรงพยาบาลศูนย์หาดใหญ่ ให้บริการ thrombectomy ผลงาน 29 ราย ด้วยความมุ่งมั่น และพร้อมพัฒนาเขตสุขภาพที่ 12 โดยความร่วมมือของทุกโรงพยาบาล สถานบริการสาธารณสุข และภาคีเครือข่ายพันธมิตร จะดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข และก้าวต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อเป้าหมายให้ประชาชนมีสุขภาพดี เจ้าหน้าที่มีความสุข และระบบสุขภาพยั่งยืน